แล้วมึงเคยดูเรื่อง Her ป่ะ ของ Spike Jonze อะ
เคยดิ ชอบเหมือนกัน
นี่ก็ตรง แล้วมึงชอบเพลง Love ของ Paradox ป่ะ
ไอ้เพลงที่มันร้องว่า โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ กูเข้าใจถูกใช่ปะ
เป๊ะ เธอเข้ามา โอบกอดฉันไว้แผ่วเบา
เออ ชอบเหมือนกัน
เชี่ย ใจคอมึงกะจะชอบเหมือนกูหมดเลยเหรอวะ
เปล่า กูแค่ตอบเอาใจมึงอะเห็นมึงดูดีด้าเวลาที่กูตอบว่าชอบอะไรเหมือนกัน เหมือนมึงปักใจเชื่อเลยว่ากูเป็นกุญแจนำทางมึงอะ
หลอกให้กูดีใจฟรี